คลิปนี้สิ่งที่ผมจะมาบอกคือทำไงให้เรารวย วิธีการทำให้รวยเราต้องรู้อะไรบ้างครับ หลักสำคัญของความรวยเราต้องรู้อยู่ 4 รู้ครับผมรู้แรกคือรู้หาครับ รู้หาคือการหารายได้เข้ามามากขึ้นนะครับ เรื่องนี้ทำได้ยังไงหารายได้เพิ่ม 1ทำรายได้เพิ่มจากงานเดิมก่อนนะฮะงานเดิมถ้าเราพัฒนา skill มากขึ้น โอกาสที่ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าจะเห็นเรามีความสำคัญ และเพิ่มเงินเดือนให้เรามีสูงขึ้นเลยนะครับ วิธี 2 ตอนนี้คนส่วนใหญ่ฮิตมากคือทำ second job หรืองานอดิเรกงานที่ 2 ครับโหหาง่ายมากเข้าถึงง่ายมากเริ่มได้ด้วยจากตัวเองครับเริ่มจากการเป็นอะไรครับทำยูทูบเบอร์ครับทำ vlogger ก็ได้ครับทำเรื่องขายของออนไลน์ก็ได้ หรือหาธุรกิจสำรองเสริมเพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่เคล็ดลับสำคัญบางคนนี่การหารายได้เพิ่มนี่มีพิเศษขึ้นนะฮะนอกจากทำพวกนี้แล้วคืออะไรฮะเราสามารถหาคู่รวยๆได้นะครับอันนี้เป็นทางลัดอีกวิธีหนึ่งนะที่สามารถสร้างรายได้เราเพิ่มขึ้นได้ step ที่ 2ทำไงครับรู้เก็บครับรู้เก็บนี่สำคัญมากนะครับทุกคนชอบบอกผมหมดทุกคนเลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันมีรายได้สูงๆฉันจะเก็บเงินได้เดี๋ยวเหลือจากใช้แล้วเดี๋ยวฉันค่อยเก็บ 100% ของคนที่พูดแบบนี้ไม่เคยเก็บเงินได้เลยครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีรายได้สูงๆคุณก็ต้องการใช้สินค้าซื้อของใช้เงินมากขึ้นตามเป็นเงาตามตัวไปเรื่อยๆนะครับงั้นหลักการนี้ไม่ควรใช้สิ่งที่ควรใช้ในการรู้เก็บคืออะไรสิ่งที่ควรใช้คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีรายได้คุณควรหักเงินเก็บของคุณก่อนครับอย่างน้อยเลย 10% หลังจากนั้นมีเหลือเท่าไหร่เราค่อยเอาไปใช้ครับรับประกันได้ครับว่าคุณจะใช้พอดีเหมือนเดิมและก็ยังคงมีเก็บด้วย step ที่ 3 คือเรียกว่ารู้ใช้ครับคำว่ารู้ใช้นี่หลายๆคนชอบแปลว่าการประหยัดแต่จริงๆรู้ใช้ไม่ใช่เรื่องประหยัดนะฮะแต่เป็นการเรื่องที่ว่าเราประเมินแล้วว่าสิ่งนั้นมัน 1 คือจำเป็นต้องใช้ 2 คือมีความคุ้มค่าไหมกับการที่จะได้ใช้มัน 3 ก็คือว่าเรายังมีศักยภาพเพียงพอไหมที่จะไปซื้อไม่เกินตัวเกินไปมีความเหมาะสมกับตัวเอง 3 ข้อนี้คือสเปคของการที่เรารู้ใช้นะครับไม่ได้แปลว่าของแพงเราซื้อไม่ได้ของแพงเราซื้อได้ครับถ้าตอบโจทย์ 3 เรื่องเมื่อเรามีเงินแล้วหาได้แล้วเก็บได้แล้วใช้เป็นแล้วเรามีเงินเหลือเราต้องรู้จักต่อยอดขยายผลครับคือนำเงินไปลงทุนเพราะทุกคนเนี่ยมีเหลือเก็บชอบเก็บเก็บอย่างเดียวการเก็บปกติคือการออมครับการออมมีไว้เพื่อฉุกเฉินเท่านั้นครับ return จะต่ำมากผลตอบแทนอาจจะแพ้เงินเฟ้อได้เมื่อนำเงินไปลงทุนเราต้องรู้อะไรเพิ่มเติมเราต้องรู้จักตัวเองครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงมีเป้าหมายอย่างไรลงทุนได้ยังไงบ้างอันที่ 2 ที่ต้องรู้จักเพิ่มเติมคือรู้จักเครื่องมือของการลงทุนหรือสินทรัพย์การลงทุนต่างๆครับเพื่อให้เหมาะสมกับตัวเองทั้งหมดที่ผมกล่าวมา 4 รู้นี้นะครับเป็นความรู้พิเศษเลยสำหรับคนที่จะรวยในอนาคตถ้าเรารู้ 4 รู้นี้ครับรับรองทุกคนครับไม่ต้องไปรู้อีกอย่างหนึ่งฮะเวลารู้เรื่องนี้ทุกคนชอบมากคือรู้งี้รู้งี้ทำอย่างนั้นรู้งี้ทำอย่างนี้วันนี้เราไม่ต้องรู้งี้แล้วครับเรารู้แล้วว่า 4 รู้คืออะไรเราสามารถนำไปปฏิบัติได้เลยแต่มี 1 อันนะครับที่ถ้ารู้แล้วยังไงเราก็ไม่รวยครับอะไรรู้ไหมครับแฟนรู้ที่เก็บเงินของเราครับมันจะเศร้ามากเลยครับผมเดี๋ยวผมไปก่อนเพราะผมต้องไปแอบก่อนนะว่าอย่าไปให้แฟนผมรู้เด็ดขาดนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ